ครับ สวัสดีครับ นี่ลุงสงัดเนาะ หลังจากตัดอ้อยแล้ว <coughs> หลังจากตัดอ้อยแล้วผมก็ไถกลบใบอ้อยไว้เลยเนาะ เนี่ย ไถกลบใบอ้อยไว้เลย ก็บ่ฮู้ว่ายามใดสิมีฝนมาเนาะ เนี่ย ผมไถดาไว้เลยแหม ก็คือสิเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีล่ะ เนี่ย ลุงสงัดพาเบิ่ง ไถกลบใบอ้อยไว้ ถ้าฝนตกมาง่าย ผมก็สิได้ไถค้นได้ เนี่ย สิได้ไถค้นได้อยู่ แต่ว่าคันฝนบ่ตกมาก็สิบ่ได้ค้นเด้ ครับ นี่คือความแห้งแล้งเนาะ ความแห้งแล้ง พาเบิ่ง ดินเหนียว ดินส้มแหม ผมก็เลยต้องหาวิธีหมักไว้เพื่อสิให้รักษาหน้าดินไว้ เป็นปุ๋ย ให้เป็นปุ๋ยหมักเนาะ คันฝนตกมาก็สิได้ปุ๋ยเพิ่มขึ้น ปุ๋ยชีวภาพแหม ปุ๋ยชีวภาพ ครับ นี่คือให้เบิ่งส่วนหนึ่ง เดี๋ยวผมสิมีโอกาสผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกอยู่ว่า หลังจากที่ผมตัดอ้อยแล้วนี่ ผมก็สิไถไว้แหน่สู่แปลงแบบนี้ ไถดะไว้เลยนะครับ เอิ้นไถดะไถกลบ บรรยากาศ บรรยากาศยามแลงบ่ายๆ เนาะ บ่าย 5 โมงแลงไหม ผมเอาผานหกลงเลยนี่ ผานหกลง มันสิอยู่ระดับนี้แหละ มันสิเป็นแบบนี้เนี่ย หม่องใดเป็นดิน บ่ดินเหนียวมันก็สิกลบได้ดีจักหน่อยเนี่ย เห็นบ่ ครับ ปุ๋ยหมักชั้นยอดเลย ไถไว้นี่ หม่องหั้นที่ผมเกตไว้นั่น เดี๋ยวผมสิเอาท่อมาใส่ 3 เมตร มันขาดหม่องหั้นเนาะ ผมวัดเบิ่งแล้วมัน 3 เมตร ก็ต้องซื้อท่อ สิเอาท่อปูนมาลงเลยบัดนี้ พาพี่น้องเบิ่ง แปลงที่ผมมันไถไว้ก็คือสามหม่อง สามแปลงอยู่ที่ผมไถไว้ ไถแบบนี้ล่ะ ไถดาไว้ เพราะปีหน้าคันฝนตกมานี่ ปีนี้ล่ะฝนตกมาผมก็สิได้ปุ๋ยหมักเนี่ย ผมสิบ่ได้เสียเงินซื้อปุ๋ยขี้งัวมาใส่เด้ แต่ว่าคันมีโอกาสผมก็เดี๋ยวมาใส่อยู่ เพราะว่าหม่องนี้ ปีนี้ผมสิลงข้าวเจ้า แปลงเนี่ย ของผมไถเนี่ยผมสิลงข้าวเจ้าไว้ ว่าตอนนี้ก็รอแต่น้องฝนเนาะ รอแต่น้องฝนเพิ่นสิมา ตกลงมาแล้วก็สิเอารถมาไถกลบอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ครับ ไถจนกว่าสิใบอ้อยสิละลายเป็นปุ๋ยชีวภาพ มาเบิ่งครับ อันนี้มันต้นกล้วยผมเนี่ย ต้นกล้วย ต้นกล้วย ต้นมะพร้าว อันนั้นเป็นคอกไก่ มีต้นกระเดานำ บ่ทันได้กินดอกกินหมากเพิ่นดอก กับต้นกระเดานั่น อันที่เห็นนี่ต้นมะพร้าวน้ำหอมนี่ ต้นมะพร้าวน้ำหอม ครับ ครับ นี่คือบรรยากาศบ่ายๆ เย็นๆ นะครับ ลูกน้องสามพรานน่ะ ครับ เบิ่งบรรยากาศนำ อันนี้มันเป็นนั่น <coughs> เนี่ยมันเป็นดินส้ม เพราะว่าผมเกรดหน้าดินออกหลายไป มันเป็นดินส้ม ดินส้มผมเลยต้องหาวิธีปรับปรุงดินใหม่ ปรับปรุงดินใหม่ เพื่อรักษาหน้าดินไว้ครับ ผมสิได้เฮ็ดพืชการเกษตรที่ยั่งยืนและสวยงามนะครับ ก็สิได้พืชผลการเกษตรดีขึ้น รักษาหน้าดินไว้ แล้วก็ได้ใบอ้อยมาเฮ็ด <coughs> ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักชั้นหนึ่งเลยล่ะเนี่ยครับ ครับ ทางนั้นเป็นต้นผักขี้เหล็ก ต้นบักม่วง อันนี้ก็ต้นผักขี้เหล็กนะครับ นี่ต้นผักขี้เหล็ก ให้มันเก็บไปแกงครับ แกงผักขี้เหล็กแซ่บอยู่เด้ เนี่ยครับ ลุงสงัดถ่ายเบิ่งวิธีรักษาหน้าดินเพื่อสิเอาใบอ้อยเป็นปุ๋ยหมักเนาะครับเนาะ ครับ เกษตรกรต้องหาวิธีช่วยเหลือตัวเองส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องรอฝน รอฟ้ารอฝนนำครับ ถ้าเฮาลดต้นทุนการผลิต เฮาก็สิมีกำไรหลายขึ้นเนาะครับ ครับ นี่คือส่วนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมสิมีโอกาสผมสิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกว่า ผมไถกลบใบอ้อยไว้แล้ว มันสิเป็นลักษณะใดครับ ถ้ามีโอกาสฝนตกมาเดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ คลิปนี้ลุงสงัดกราบขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะครับ ขอบคุณพี่ยูที่ให้โอกาสผมเนาะครับ กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ